สวัสดีค่ะพบกับส้มโอเพชรยนต์วันนี้นำเสนอเลย รถกระบะคันนี้เข้ามาใหม่ลูกค้าค่ะ รถบ้านราคาดีคันนี้เป็นตัว Revo Double Cab 10 ประตู ตัวนี้ตัว High เลยนะ ท็อปสุดแล้วในตารางค่ะ คันนี้ตัว High ฟังก์ชันดีฟังก์ชันครบขนาดนี้ค่ะ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นป้ายกรุงเทพนะ ไฟหน้าค่ะเป็น Full LED เรียบร้อย และคันนี้นี่บอกเลยมีกล้องมองรอบคันค่ะ ระบบความปลอดภัยมาเต็มเลยคันนี้เป็นตัว Revo 2.4 Double Cab ตัว High เกียร์ออโต้นี่เป็นลายแบบนี้ค่ะ ได้ซุ้มล้อแบบนี้เลย คันนี้ปี 21 เลขไมล์อยู่ที่ 75,000 อยากจะบอกว่าตัวท็อปแต่ว่าราคานี้คือเบามาก ๆ เลย ราคาพี่ยนต์ขายเพียง 699,000 ลูกค้าค่ะ ได้ตัวท็อปไปใช้เลย กล้องมองรอบคันมาครบเลย คันนี้เป็นตัวยกสูง ไฟท้ายเป็น Full LED แล้วแบบนี้เรียบร้อยลูกค้า เซ็นเซอร์รอบคันระบบความปลอดภัยมีมาครบเลย เพราะได้อยู่ในตัวท็อปแล้วทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ ด้านในส้มโอบอกเลยนะว่าคันนี้สุดยอดและราคาดีมาคันเดียวลูกค้าค่ะจัดให้ไวเลย ตัวท็อปราคาดี 699,000เท่านั้นเอง ใครสนใจหรือเล็งอยู่อยากได้ตัวท็อปไปใช้นะ รถกระบะบอกเลยว่า ช่วงนี้รถกระบะสวยๆรถบ้านๆราคาดีๆเลขไมล์น้อยๆค่ะ ต้องคันนี้เลย ตัวท็อปราคาดี 699,000เท่านั้นเอง ใครสนใจทักหาด่วนได้เลยนัดดูรถได้เลยนะคะ test drive รับรองว่าช่วงล่างดีๆแน่นๆ firm ๆมาแน่นอนเลย จัดให้ไวนี่เลย แนะนำเลยคันนี้ค่ะ ตัวท็อปสวยกริบราคาดีรถบ้านสภาพแทบไม่ช้ำเลย ด้านในบุหนังเรียบร้อยค่ะ กระจกไฟฟ้าปรับพับได้เรียบร้อย ระบบความปลอดภัยนี่มาเต็มเลย เป็น push start แล้วเรียบร้อยนะคันนี้ตัวท็อปลูกค้าค่ะ ระบบความปลอดภัยค่ะ เซ็นเซอร์รอบคันแบบนี้เลย BSM เตือนมุมกระจก อันนี้เป็นกล้องมองรอบคัน คันนี้ได้กล้องมองรอบคันเลย 360 องศาค่ะ พวงมาลัยได้เป็น multifunction เรียบร้อย เชื่อมต่อได้ค่ะ สามารถเซตหน้าจอจากตรงนี้ได้ เชื่อมต่อทางวิทยุได้ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เช่นเดียวกัน ดูเลขไมล์70,000 กว่าลูกค้า สวยกริบราคาดีรถบ้านเลย หน้าจอแบบนี้เลย อันนี้คือกล้องนะ กล้องมองรอบคันทำงานอยู่ค่ะ ค่อนข้างที่จะชัดเลยในความแบบมืด อ่ะ อันนี้คืออยู่ในท่ามกลางไฟไม่ค่อยสว่างมากนะ Air Auto ปรับแยกเลย Dual Zone แบบนี้เลย มีหมดแล้วค่ะ เกี่ยวกับตัวละลายฝ้าอะไรเงี้ยหน้าหลังมีมาครบนะ โหมดการขับขี่ค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ มี Eco Mode Power Mode อันนี้มีมาครบแล้ว คันนี้เป็นเบาะหนังแล้วทั้งหมดด้วยความที่เขาเป็นตัวท็อปนะ ตรงนี้จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลย ดีไซน์เขาแบบนี้เลย เป็นหนังเดิมๆค่ะจากทางโรงงานเลย แล้วก็ Airbag Airbag มีอยู่ 3 ลูกนะ อันนี้คือเดิมๆของทางโรงงาน ตัวท็อปจะได้เบาะหนัง คันนี้พิเศษเลย คันนี้ได้กล้องบันทึกหน้าของโตโยต้าแบบนี้เลย อันนี้คือระบบ on ทำงานอยู่ กล้องยังใช้งานได้ปกติ กล้องบันทึกหน้ามาแล้วเรียบร้อยลูกค้าค่ะ กล้องมองรอบคันก็มีแล้ว บอกเลยคันนี้ค่ะ ครบราคาดีค่ะ กระจก เบาะคนขับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยมาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนี่คือกว้างมากจริงๆลูกค้า ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเลยนะคันนี้สำหรับ4ประตูตัวไฮแบบนี้เลย สภาพเบาะคือกริบมากๆเลย แสงอาจจะมืดนิดนึงนะคะ แต่บอกเลยว่าคันนี้คือสวยตรงปกแน่นอน ใครเล็งใครหาค่ะคันนี้เพิ่งเข้ามาจัดให้ไวเดี๋ยวสโมแนะนำ ด้านหลังก็กว้างนะ สะดวกสบายค่ะ มีที่จับขึ้นลงง่าย ไม่ยากเลยคันนี้มีบันไดข้างมาแล้วเรียบร้อยลูกค้าเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันคันนี้ใส่ซุ้มล้อมายางเป็นดันลอปเลยคันนี้ตัวยกสูง ไฟท้ายสวยเลย มีเซ็นเซอร์มาแล้วเรียบร้อยค่ะ มีกล้องมองหลังมาเลยครบ มี liner มาแล้วอะเดี๋ยวดูนิดนึงว่าเป็นยังไง คือสภาพ liner คือไม่ช้ำเลยนะ นี่ลูกค้าดู เป็นรถบ้านเลยแหละ เลขไมล์น้อยลูกค้าปี 21 liner ยังไม่มีช้ำไม่มีรอยถลอกเลย คันนี้คือกริบมากจริงๆค่ะปี 21 เลขไมล์75,000แถมราคาดีนะ ถ้าป้ายแดงนี้ประมาณล้านกว่าได้เลยอะถ้าตัว high เพราะว่าฟังก์ชันพวกกล้องมองรอบคันเขามีครบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูค่ะ รอบคันเบาะหนังคือแบบไม่มีริ้วรอยเลย อันนี้น้องๆป้ายแดงจริงลูกค้า แล้วป้ายแดงอะราคาล้านกว่า แต่ลูกค้าซื้อที่เพชรยนต์ได้สภาพนี้ราคานี้นะ จัดให้ไวเลย สมมติแนะนำค่ะ ใครสนใจทักหาสโมได้เลย ถ้าเดือนคันนี้ราคา 699,000 ค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ 10,000 ถึง 12,000 นะ ประมาณนี้ไม่เกินเงินเดือน 25,000 ค่ะ กู้ได้ทันเดียวครบจบเลย หรืออยาก turn รถอยากได้ดาวน์พิเศษทักหาได้เลย คันนี้เพิ่งเข้ามานะ จัดให้ไวเลยสวยกริบราคาดีตัวท็อป ไฟหน้า Full LED ไฟท้าย Full LED กล้องมองรอบคัน360องศาคันนี้มีมาครบแล้วสำหรับคันนี้เป็นตัว Revo Double Cab 4 ประตู 2.4 ตัว High Gear Auto จัดให้ด่วนจัดให้ไวค่ะ ติดต่อได้เลยที่ 0918459213 ได้เลยนะคะ